เอาแล้วผมนะ CGG ได้เปรียบครับซามูเอลครับผมนะแล้วแรมซี่โดนน็อกครับผมคนสุดท้ายและ CGG เก็บ New Gen X ทั้งทีมครับ
เก็บมาอีกหนึ่งครั้งทางด้านแรมซี่เกือบจะตายอยู่ทางด้านเดดบุ๊กตรงนี้ต้องเลือกแล้วจะไปช่วยเพื่อนหรือจะยัดแล้วเก็บทั้งตีไปก่อน NGX จบอันดับ 12
และ
ลาวาบักบริการเติมเพชรในเกม Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัย มีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆ ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ มาครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมแรกครับผมนะ
เกาะสวรรค์นั้นมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไป
มาแล้วมาแล้ว
ใช่เหรอ
โอ้
ใช่เลย
มาช้านิดหนึ่งนะวันนี้แต่ว่ามาช้านิดนึงแต่ไม่
เกาะล้างห่างล้างเกาะ
ครับผมตรงนี้
เป็นไรครับ
แหมคุณไม่คิดผมจะเปิดมาแบบนี้แล้ว
อ่ะโอเคครับผม CGG ครับวันนี้ครับผม
ชื่อเพลงก็ไปเพลงเนื้อเพลงก็ไปเพลง
มั่นใจว่าหลังจากจบ
ทำนองโอ้
นะครับผมนะหลังจากแข่งจบวันนี้เรา
สุดยอดจริง
เราจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ขึ้นอันดับ 3 แน่นอน นะครับมั่นใจอย่างนั้นนะฮะ
ผมว่ามันไม่น่าติดอยู่แล้วแหละจริงๆนะ
เริ่มมาตรงนี้ฮะอย่างที่เราพูดไปฮะทีมลิ้นอยู่จากทางด้าน
แต่วันนี้หนักก็คือมี e-boat ครับมี e-boat e-sport ด้วยนะครับวันนี้
ขวาได้เลยแล้วทางด้านซ้ายฮะคุณตา
อุ้ย
e-boat แกฟอร์มดีไง
คืออะไรครับตรงนี้
สปอนเซอร์ผู้น่ารักของเรานั่นเองครับผมบอกเลยว่าถ้าไม่มี
น่ากลัวน่ากลัว
ท่านผู้นี้
น่าจะไม่มีใครลงทับครับสำหรับทาง
ครับผม
ก็จะไม่มีการแข่งขันดีๆแน่นอน
ด้านของ CGG นะ เพราะว่าทางด้านของ Mindset เนี่ยแกลงเทปทาวอยู่แล้วนะครับ
ท่านเหล่านี้เลย จริงมีใครบ้างมีใครบ้าง
นำทัพมาโดย dtac เลย
เราลงพีค
โอ้โหอันนี้ Presented by dtac อยู่แล้วคือผลิตเลือดสีครับผมครับ
ใกล้ๆ มี New Gen X ครับกำลังจะบอกว่าไม่ลงทับก็มีนะฮะ
แล้วก็ตามด้วย BMM
โอ้โหอันนี้แน่นอนอยู่แล้วบริษัทที่ได้รับสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการบริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์ภายในสถานีรถไฟฟ้า MRT
สวยแล้ว New Gen X ครับผม เอาครับเดี๋ยวต้องดูฮะว่า CGG จะเคลียร์ไหมครับ
ครับผมแล้วก็เอสโซล่านั่นเอง
วันนี้ไม่มีทางด้านของพี่ดีมบูครับ
กระจายกระจัดกันไปสำหรับเส้นทางการบินตรงนี้นะครับ
วันนี้ไม่มีพี่ดีมครับผมนะเห็นน้องๆบอกว่าบางคนบอกว่าพี่ดีมติดธุระ
วิ่งจากบนลงล่าง มี2 ทีมที่ไปอยู่บริเวณเกาะเซนโตซาเหมือนกันนะครับ
บางคนบอกว่าพี่ดีมไม่สบายอะไรเงี้ยครับผมนะพี่ตันก็ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอะไรมากมายเอาเป็นว่าวันนี้ไม่มีพี่ดีมนะครับผมขอบคุณสำหรับ 10ดาวครับ
ครับผมอีโวยังคงเลือก ลงที่บริเวณ Clock Tower ที่เดิม ที่ตนเองถนัดนั่นเองนะครับผมต้องรอดูวงแหละว่าวงวันนี้ในเกาะสวรรค์เนี่ยจะมีการผิดแปลกไปจากเดิมหรือเปล่า
จัดไป
ครับผมเพราะส่วนใหญ่วงเกาะสวรรค์นะบีบสวยนะ
ใช่ใช่
บีบสวยตลอด
จะมีที่ผมมาบรรยายจะมีอยู่ประมาณ 2 วงเท่านั้น2 เกม
ขอบคุณน้องศิวกรสำหรับ10 ดาวนะครับผมโอ้โหเขียนเป็นล้านดาวเลยเว้ย
ที่บีบไปขวาล่าง
ส่งมา10 ดาว
ที่ Mindset ชอบเล่น
ขอบคุณครับ
CG ชอบเล่นตรงนั้นนั่นเองครับแล้วเปิดยิงมาก่อนเดอะปังแล้วครับทำ damage ได้ค่อนข้างดีครับผม
แหม เอาแล้วตรงนี้ครับผมนะปิโตเกมมิ่งครับ เอาครับเดี๋ยวปังเดี๋ยวปังเดี๋ยวปัง
เนี่ยพอมาดูเขายิงปุ๊บแล้วรู้สึกเป็นอะไรที่ง่ายมากวันนี้ผมกลับไปรื้อฟื้นฝีมือตัวเอง
โอ้โหแล้วซาซ่าลงทับกับด้านของปิโตเกมมิ่งนะฮะ ใครที่เชียร์ปิโตเกมมิ่งมีโอกาส
เป็นยังไงเป็นยังไง
เหลือ 11 คนคุณ
ครับผมนะมีโอกาสที่จะขึ้นมาอยู่นะเพราะว่าปิโตตอนนี้บวยนะฮะ
ผมยิงไป 3แล้ว
โอ้โหตายไป3ต่อหน้าเรา
อันดับที่ 20 แต่มีโอกาสอยู่ครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ครึ่งทาง
ใช่กำลังจะเก็บของเลย เลโซนผ่าใส่หัว
เฮ้ย
ยังไม่ครึ่งทางสำหรับการแข่งขันนะครับ
ไม่เกี่ยวฝีมือการยิงแล้วอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดอยู่ไม่โดนเลโซเนี่ยคุณที่1แน่นอนคุณต้า
ใช่ผมมั่นใจอย่างนั้นเลย
ผมเชื่อมั่นแบบนั้น
ประเด็นคือกดแรงด้วย
นะครับ
โซโล่ตรงนี้ไม่มีชุบ
เดี๋ยวจะมีเล่นโชว์อะไรให้ทุกคนดูบ้างไหม
ไม่มีครับผม
หมดแล้วครับพี่ดีไม่ลงเฮ้ยวันนี้
เอาไม่มีเลยเหรอไม่มี
เดี๋ยว
พี่เดชบูอาจจะ
เขาจะแบบ
อ๋อแต่เขาเก็บ
แบบ ฟอร์มดีก็ได้นะการเดินเกมต้องดูฮะ
รำคาญเบาๆครับผม
พี่สันมั่นใจว่าทีมหนึ่งอ่ะหนึ่งทีมมันต้องมีคนเดินเกมอย่างน้อย 2 คนอยู่แล้ว
ปิ่นโตเป็นหนึ่งทีมที่ต้องบอกเลยว่าต้องทำผลงานดีขึ้นนะสำหรับทางด้านปิ่นโต
นะครับใครแบบขาดอย่างเงี้ยก็น่าจะมีอีกหนึ่งคนทดแทนนะ
ผ่านมาหลากหลายที่ตรงนี้เนี่ย คือก็มีแหละบางเกมที่ปิ่นโตทำได้ดีขึ้นเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของตารางคะแนนตอนนี้
แล้วแผนก็น่าจะเปลี่ยนไปอีกแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้ใครจะเดินเกมจะเป็นโมโม่ไหม
ตัวนั้นของปิ่นโตเกมมิ่งก็ยังอยู่ที่ 20เหมือนเดิมด้วย 64คะแนน
ซึ่งตอนนี้เขาก็ขยับ
หรือจะเป็น เดดบูครับผมนะลูกพี่เดชของเราเหมือนซีซั่นที่แล้วแต่ซีซั่นที่แล้วเดดบูเดินเกมดีมาก
ตัวของคะแนนเพิ่มเข้ามาได้เยอะพอสมควรจากการแข่งขันล่าสุดแต่ไม่รู้ว่ามาตรฐานเขาจะยังคงตั้งเอาไว้ได้ดีเท่าเดิมหรือเปล่า
นะครับพี่ตันจำได้ว่าดีมาก วันนี้ไม่มี AA ครับ
ถูกต้องฮะดูจากตรงนี้ที่ตัดนะ
ครับ
มันต้องไปแตะ100คะแนนให้ได้ก่อนฮะตอนนี้เบื้องต้น ซึ่งตอนนี้มี 3 ทีมที่ยังไม่แตะ100คะแนนคือ New Gen X FW แล้วก็ปิดโตนะครับเซเวียเนี่ยได้100เป๊ะเลยนะ
ครับ
อยู่ที่ 17 นะครับ
ครับผมพอมีโอกาสอย่างนี้เนี่ยต้องทำให้ได้เพราะว่าเนี่ยวันพรุ่งนี้มันก็จะจบ
เกมแรกใช่ไหมเกมแรกครับผมเกมแรกฮะ
mid-season แล้ว
พี่หิวก๊อตก็เล่นได้นะผมว่าโอเคครับเดี๋ยวต้องดูฮะว่าชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
มันพอที่จะดูลางๆได้แล้วว่าทีมไหนโอเคผ่านเข้าสู่รอบถัดไปได้แบบสบายๆอาจจะไม่ต้องเร่งเพิ่ม
เดี๋ยวต้องดูฮะ
ครับ
เดดบูเดินเกม
ในครึ่งหลังตรงนี้หรือทีมไหนที่อาจจะต้อง
โอเคครับ พี่ตันจำได้ซีซั่นที่แล้วพี่เดชเดินเกมดีมากนะครับ
ใช่ฮะแล้วเดลต้าเอของผมนี่ขยับไปที่ 8 แล้วนะ
ใช้คำว่าของผมเลยนะ
ครับผมขอบคุณ 10 ดาวครับผมผมอ่านชื่อไม่ออกนะ
ที่ 8 แล้วนะ 118 คะแนนเป็นทีมที่ผมชื่นชอบสไตล์แล้วก็
ขอบคุณมากครับผม
พยายามให้เขา prove ฟอร์มมาตลอดจนตอนนี้ไปติดที่
ไม่ออกว่ะขอบคุณครับ
ครับผม
8 แล้วนะครับ
ครับผมเป็นทีมที่เสื้อทีมสวยมากสีดำตัดสีเขียวนะ
ครับ
ใช่ มันดูแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมะพร้าวอ่อนเนาะ
นี่ครับ พีทีเคนครับผม
ไม่ได้ยินคำนี้นานมากจริง ไม่ได้ยินคำนี้นานมากช่วงนี้แบบได้ยินข่าวเล่นน้ำมะพร้าวบ่อยเหลือเกิน
พี่ดีมปวดท้อง ไหนบอกว่าจะใส่เสื้อ CGG เดี๋ยวออกไปดูให้เกมแรกจบก่อนไป
ใช่ใช่เพราะผมชอบนะมันเป็นน้ำที่ให้พลังงาน
ครับผม
เกมแรกจบก่อนเดี๋ยว
เยอะ
ครับผมนี่นะ
ใส่ให้ไป
ตัวของโปรตีนนั่นเอง
พี่ซันไม่อยากโดนแบบอาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ยใส่เสื้อ CGG แล้วฟอร์มไม่ดีเป็นเพราะพี่ซันหรือเปล่าใส่เสื้อ CGG ฟอร์มเลยไม่ดี
สำหรับเราพีเจเดนี้ก็ยังทำผลงานได้ดีนะ 11 12 ตรงนี้แต่ว่าอันดับ 1 คือ KOG วันนี้ EVO จะแข่งเนี่ยไล่ตามมาอีก4เกมเป็น 20การแข่งขันนะครับ
เดี๋ยวโดนอีก นะครับ
จะสามารถทำผลงานไล่ตาม 354 คะแนนของ KOG ได้หรือเปล่า
วันนี้เนี่ยขั้นต่ำ EVO ควรทำได้ไม่ต่ำกว่า 60-70 คะแนนนะ
ใช่
ถ้าอยากจะให้วันพรุ่งนี้แล้วก็เก็บคะแนนต่อมาเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มมาตรงนี้
ครับ
แล้วมันเป็นคะแนนที่เยอะนะ
ครับ
60-70 คะแนนมันเป็นคะแนนที่เยอะ
ครับผม
ครับผมต้องทำให้ได้ภายในวันนี้คือมีแรงกดดันด้วย
หิวก๊อตมาจาก EVOS ครับโอเคครับ
ใช่แรงกดดันกดดันจาก
ใช่
ต้องดูฮะฟอร์มครับผมนะ FW ครับผม
เกมกดดันจากอะไรแหละ
ใช่กดดันจากหลายคนเลยดูเนี้ยนะของเราที่เห็น
แล้ว New Gen X แก move ลงมาตรงนี้ครับ
ครับผม
แกเปอร์อยู่ไกลเสียงปืนดังออกมานิดหนึ่งครับฝั่งของ
เอาครับผมนะ New Gen X ครับผมนะ
NGX
เออ มีคนจับจ้องเราอยู่เต็มไปหมดเลยนะ
แล้ว CGG
ใช่
หมายถึงคนดูตรงนี้10,000
เราไปไหนวงเหมือนจะหนี
กว่าท่าน
ชินอยู่แล้วสำหรับบักต้า
หรือเปล่าครับวงน่าจะบีบไปฝั่งขวา
ครับผม
คนชอบจับจ้องเยอะ
ฝั่งนู้นนะ ถ้าอีกมุมนึงก็จะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะครับ
ครับผมใช่ๆ topic คุยกันเยอะนะช่วงนี้
ใช่ส่วนผมมาคนจ้องจับ
ฝั่งนี้นะครับ
<laughs> ครับผม
ผมก็เลยต้องแบบระวังตัวหน่อย
อ่า
อย่าใส่เห็นไหม
นี่เรานี่ไม่ธรรมดา
โอ้โหแล้ววงหนี CGG ไปไกลพอ
เรื่องจริงล้วนๆนะที่เอามาพูดวันนี้
จริงๆมันเป็นการแสดงต้องเล่าให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าที่เราพากย์เนี่ยสร้างความบันเทิงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่เชียงใหม่เป็นการแสดง
สมควรฮะแต่ CGG เลือกที่จะอ้อมลงล่างครับผมนะใกล้ๆจะมี New Gen X ครับผม เดี๋ยวต้องดูครับถ้าเข้าโพชิโนะคือโดนนะฮะโพชิโนะคนเยอะมากครับผม
เรื่องเจ้าชู้อะไรนี้ไม่ใช่เรื่องจริงจริงๆไม่ใช่เรื่องจริงเลย
ไม่ใช่เรื่องจริงเลย
ไม่ใช่เรื่องจริงเลย
เอาเลยครับผมนะ EVO ตรงนี้ครับแรม
แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่มี
จริงๆผม
โบ้ครับโอ้โห
รักเดียวใจเดียว
สาบานด้วยแบบ
โพชิโนะเยอะมากครับตอนนี้
ครึ่งหนึ่งของชีวิตผมกับพี่คนนี้
ใช่
นะฮะ
จริง
ไม่จริงเลยนี่การนิเย่เมนเป็นไงแอคโนไฟไอเท
ครับผม
ขอบคุณ10 ดาวครับผม CG 1ขอบคุณครับ
มเทพหน้าใสใส่มาอะไรเนี่ยใส่พร้อมรับ skin เทพ
ครับผมคุณพยายามหน้าใสนะตอนนี้
ไป
ใช่หน้าใสเลย
นะฮะ
ครับผม
ครับผม
ไปซื้อได้นะฮะพี่ตันก็ไปซื้อมาแล้ว2 อันนะฮะแต่ของในโค้ดอะเกลือมาก
ไม่เคยเจ้าชู้ผม หน้าผม ผู้หญิงไม่ยุ่ง ไม่เคยยุ่งเลย จริงแบบผมปล่อยตลอด
นะครับ ได้มา2อันเติมแม่งได้
ทักยังไม่กล้าจะทักคนอย่างผม
อะไรก็ไม่รู้
ทุกวันนี้จมูกคุณยาว
นะครับได้แผนที่สมบัติอย่างเงี้ยจะร้องไห้
ไม่ใช่พินอคคิโอ
<laughs> ครับผม
แล้วดาดี้น็อกแรมซี่ครับผมจาก New Gen X ครับผม
นี่ฮะดูโพชินกเลยครับใกล้ๆพินอคคิโอฮะนี่เก็บทางด้านแรมซี่ไปก่อนครับ1 คนครับจังหวะ
เอาละครับ CGG
น็อกดาวน์
แค่น็อกดาวน์
ตัดไปสิฮะเขายิงกันอยู่ครับ
หรือเปล่า
ยังไม่ถึงขั้นเก็บ kill ครับแต่ว่าอยู่ใกล้แล้วเลย2 ทีนี้
มอนิเตอร์ครับตรงนี้มันไม่ได้ยิงครับ
พอผมเริ่มกลับไปรื้อฟื้นแบบว่า skill การเล่นของตัวเองอะ
CGG นู่นครับยิงกันอยู่
เป็นยังไง
ยอมรับจริงๆว่าการที่เล่น2
มอนิเตอร์เอ้ย
sniper เนี่ย เก่งจริงสำหรับนักแข่งนะ
เขาเปลี่ยนคนทำงานปะวะ
สับไปสับมาสับไปสับมาของผมเนี่ยยิงทีนึงกว่าจะ reload
บางวันทำงานดีบางวันทำงานไม่ดีบางวันทำงานดีแล้วเดดบูน็อกครับผมเจเจครับผมเราเก็บงานเป็น
โอ้โหต้องหยอดน้ำมันแล้วเดทบูไปได้เจเจก่อนแล้วสับแตกไป first blood
first blood จากเดดบูครับ
CG GG เริ่มได้ดีครับเป็นตี้ที่ปะทะได้ดีอยู่แล้ว
ตัดไปสิครับ
และยิงจากนอกวงด้วยฮะจากระยะไกลตรงนี้ครับ
เว้ย บางวันก็จับเยอะบางวันก็ไม่จับเลยนะแปลกนะครับแล้วตรงนี้ครับผมนะฮิวนี่ครับผมนะเป็นฮิวก๊อตครับ
CG เนี่ยมาในซีซั่นนี้เนี่ยการยิงของเขาอ่ะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ การหาตำแหน่งในการยิงฟรีต่างๆนะแล้วมีการช้อนขึ้นมาโดยฮาร์ดี้นั่นเองครับซามูเอลเจ็บมากครับ
เอาครับผมนะฮาร์ดี้ครับผมพยายามเจาะทางด้านของไอวอลซามูเอลครับควักเนตมาแล้วปาระเบิดย้อยๆไปติดไอวอลครับผมตรงนี้ครับแรมซี่เหมือนจะดึงกันขึ้นมาได้ครับแล้วเปิดไปตรงนี้ครับผมนะแคสเปอร์โดนแล้วหูแล้วสวนคืนจาก 100 นัดครับ
เราซ้อมขึ้นมาตรงนี้ปาระเบิดเข้าไปใส่หน้าซามูเอลแต่ว่าติดไอวอลนิดหนึ่ง อะไรนะ ซ่อมช้อนมาแคปเปอร์มันหลุดซ่อมไอวอลแบบนี้แล้วยิงแต่ว่าฮาร์ดี้ติดที่โล่งก่อนแล้วโดนแคปเปอร์สวนกลับมาก่อนครับ
โอ้โหแล้วคมกว่าแล้วแคสเปอร์แกโดนน็อกครับผมแล้วเป็นเทรดคิวครับเอาแล้วผมนะ CGG ได้เปรียบครับซามูเอลครับผมนะแล้วแรมซี่โดนน็อกครับผมคนสุดท้ายและ CGG เก็บ New Gen X ทั้งทีมครับ
ฮาร์ดี้เสียวนี้ไปซามูเอลยิง sniper อยู่ในบริเวณทางด้านวงโคโนด้วยเก็บกลับมาอีกหนึ่งครั้งทางด้านแรมซี่เกือบจะตายอยู่ทางด้านเดบูตรงนี้ต้องเลือกฮะ จะไปช่วยเพื่อนหรือจะยอมแล้วเก็บทั้งตีไปก่อน NGX จบอันดับ 12
และ CGG เหลือเต็มที่ไม่เสียใครไปเลยครับนี่เลยครับฟอร์ม
สวยงามครับผมนะเดดบู 3 kill ครับผมจังหวะนี้ฮะ
ที่ CGG มาเรื่อยๆ CGG ตอนนี้ขาดอยู่อย่างเดียวเลยคือการที่คว้า
เปิด
Booyah แบบต่อเนื่องและการเอาตัวเองขึ้นไปอยู่ใน top tier คือ top 3 ให้ได้แล้วฟอกเอ็นตรงนี้ได้นิวเยียร์มาครับ
สวยๆครับผมนะได้เป็นทีมที่ได้ first blood ครับผมนะแล้วก็ได้เก็บทั้งตี้ครับผมตรงนี้ฮะ
อุปินโตโดนอีกแล้วครับคือ CGGG เป็นทีมที่มีพลังบุกสูงมาก
เอาครับผมนะฮิวก็อตครับ kill แรกสวยๆประเดิมไปฮะ
คือการยิงระยะกลางของเขาถือว่าโดดเด่นมากผมใช้คำว่าแบบติด top 3ของ Pro League ได้เลยนะว่าการที่จะ
เปิดได้ดีครับผมเปิดได้ดีนี่คือเกมแรกของ CGG ในวันนี้ครับ
fight กับเขาในระยะกลางจริงๆตอนนี้
เอาวะเอาวะ
สู้ CG ยากครับ
เปิดสวยครับเปิดสวยฮะ
ใช่ครับคือถ้าให้ดีเนี่ย ต้องบุกเขาคืนเหมือนกัน
ครับผม
คือถ้าไปยืนรับไปอะไรเงี้ย CGGG มีโอกาสที่จะเก็บได้เยอะแล้วดาเลนไปเก็บเกมตรงนี้เป่าด้วยลูกซองไปก่อน
ครับแล้วตรงนี้ครับผมนะปิโตเกมมิ่งโดนซาซาดาเรนครับผมนะเก็บไปครับซาซาตัวนี้เหลือ4 คนครับ
ออกไปตรงนี้แล้วฟ็อกเอ็นได้นิวเยียร์เพิ่มไปอีกหนึ่งตรงนี้ปิ่นโตหายไป 2ซาซ่าได้มา 2และยังไม่เสียใครไปผมถ่ายจริงนะแล้วตรงนี้สต็อปครับ
ปิโตเกมมิ่งเป็นทีมที่ลงทับกันค่อนข้างบ่อยนะกับทีมอื่นอ่ะ ครับแล้วนี่ครับผมนะเดือแป้งครับผมโดนเหลือออสการ์คนสุดท้ายครับ
ไม่อยู่ครับได้เดอะปังไปอีกหนึ่งเข้าหัวไปหนึ่งนัดออสการ์บวกเปล่าเปลี่ยวเดียวดายในท็อกเลนละ
โอ้โห
อย่าประมาทซาซ่าท็อปซีเครตนะครับนี่คือทีมที่เคยได้ Booyah มาแล้วในเสือสิงห์กระทิงแรดบริเวณซีซั่น4นะ
ปิ่นโตเกมมิ่งครับคุณผู้ชมครับเหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับผม
เดือปังไปแล้วเหลือทางด้านของหนุ่มตุ๊กตาทองเราคนนี้ออสการ์ครับกำลังเคลื่อนที่เพื่อเอาอันดับแต่ว่าเหมือนกับมีคนไม่เอาเคลื่อนนะ
โอ้โหตาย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 อย่างนี้ตายแล้วโดนแซะนี่ครับผมนะสต็อปครับ
ยิงคอทางด้านหลังแล้วออสการ์เจ็บไหล่ขวาเลยครับ
อย่างนี้เขาดักได้คุณผู้ชมครับเขาจะดักตรงที่โหนสลิงอ่ะ
ครับผมบอกเลยตอนนี้ไหลเคลื่อนแล้วครับผมตรงนี้ยิงเข้าไปก่อนอีกหนึ่งทีสองทีออสการ์บอกพอแล้วเพื่อนโอ้เจ็บแล้วเกินตรงนี้
ขึ้นหนีไม่ได้ครับผมนะสำหรับปิโตเกมมิ่งเกมนี้ครับ อาจจะจบอันดับที่ 11แล้วนะครับผม
โดนยิงเพิ่มมาออสการ์หลบเข้าบ้านก่อนแล้วดูทางด้านสต็อปจะไม่ stop ด้วย
เพราะว่ามันหนีสลิงก็คือโดนยิงนี่ฮะลายการวิ่งนี่คือยิงสลิงสบายๆครับ
Never stop the shot นะคนนี้แกวิ่งตามไปจะเก็บทางด้านออสการ์ครับ running ครับ
ครับผม
running
ไม่เคยหยุดที่จะยิง
เอาครับแล้วออสการ์น่าจะวิ่งขึ้นสลิงหรือเปล่าครับ
ผมพูดภาษาอังกฤษคุณแปลภาษาไทย
ได้
อย่างนี้โดนครับยังไงก็โดนฮะ วิ่งไปยังไงก็เจอครับผม
Never stop the run
ไม่เคยหยุดที่จะวิ่งวันนี้
แล้วยังไงสต็อป
ครับผมครับผม Never stop the gun
เหมือนเห็นครับสต็อปหาแล้วนี่ครับผม
ไม่เคยหยุดที่จะปาปืนอะไรเนี่ย
ยังไง
ครับผม
โอ้ยังไม่ตายครับ
ออสการ์อยู่นี่คนเดียว
11แน่นอนครับ
ชอบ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 
11แน่นอนครับ
เขามาลูดก่อนใส่รายการโคโนมาแบบนี้ฮะคิโนโรนัลโด
ออสการ์ออสการ์
ดาเลนหลบไปทางขวาเจอตรงหน้าซัดเข้าไปแล้วหายไปโดนเกมมิ่งจบอันดับ11ไป
ไม่ไหวฮะ
ผมบอกเลยครับจังหวะนี้บอลลงดอก็ไม่อยู่ตรงนี้
ไม่มีคะแนนครับสำหรับปีโตเกมมิ่งเกมนี้ฮะ
ครับผม
โอ้
ไม่มีคะแนนครับผม
เก่งเหลือเกิน
ลูกพี่เดชสุดจริง
กระโดดคนอะไรกระโดดหม่ง2 เมตรบ้าเปล่า
ลูกพี่เดชลูกพี่เดช
โอ้
นะฮะพี่ซันว่าจะไป
ถ้าเป็นส่วนจริงๆผมว่าขาเขาติดสปริงแหละ
sub พี่ซันลืมไป sub ลูกพี่เดชอ่ะพี่ซัน sub แต่พี่ดีม
อุ้ยเขาโดดสูงจริงนะคุณคือมันไม่ถึงอุ้ย
ซัน sub มาจะปีหนึ่งแล้วเนี่ย
ถึง2 เมตรถึงถ้าเขากระโดดจริงผมดูลูกล่าสุดเขา
ตั้งแต่ก่อนแข่งจนแข่งแล้ว
มีคนทำลายสถิติเขาไปแล้วนะ
ครับ
จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่โดดสูงกว่าเขา
นู่นครับ CGG ดักสะพานครับผม
โดดได้ทุกครั้งแบบเขาหรือเปล่า
เอาจริงๆนะ2 เมตรเนี่ยตกลงมานี่เจ็บนะ
นะฮะถ้าซาซ่ามูฟมาอาจจะโดนนะครับ
ไอ้ประเด็นอะโดดได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่โดดแล้วลงมาเขาไม่เจ็บเหรอ
ทำไมผมมีความรู้สึกว่าวงมันจะจบโพชินกวะ
ไม่2 เมตรนี่คือรวมความสูงตัวเขาด้วยนะคือตัวเขาก็
อ๋อ
ดูทีมอื่นไม่ move เลยอะ
180ไป 90 แล้วมันโดดนิดนึงไง
นะครับเหมือนวงจะจบ
2เมตรอะ
เขาเท่ากับเขาโดดเป็นเมตรยี่เลยนะ
โพชินกนะ ครับหรือเปล่า
คุณคนบ้าโดดเมตรยี่
แต่วงถ้าเทียบมากลางวงกันจริงๆอ่ะมันมีโอกาส
แต่เขาผมสวยจริง
รวมถึงตัวละครในเกมนี่บอกเลยว่าเหมือน
แบบไปฝั่งนู้นเยอะมากนะครับผมนะ
ทำไม
จะจัด
ไปฝั่งโรงงานไปแบบโซนซ้ายๆเยอะ
ตัวของแก
วันก่อนผมไปเล่นในเกมผมเจอนี่อุ้ย
นะครับแต่ทีมตรงนี้ไม่ move เลย
ผมแทบจะขอลายเซ็นอะเหมือนมากๆตัวของ CR7
นะครับไม่รู้ว่ามั่นใจกับ position หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูครับ
ถ้าพูดโปรตุเกสนี่ใช่เลยนะ
ครับผมพูดยังไงครับโปรตุเกส
วันนี้ซับทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝอยทอง ครับผมส่งไวแล้วด้วยตรงนี้ นะ โอ้คิดไม่ถูกไม่ทันอยู่แล้ว
นี่ครับคุณผู้ชมครับดูฝั่งซ้ายมันแบบอ๋อมันกลางแต่คนน่ะอยู่ฝั่งขวากันเยอะ
แต่ว่าโปรตุเกสเนี่ยเป็นชาติแรกที่เข้ามาติดต่อค้าขายอยุธยา
ครับผม
นะครับ
นะฝอยทองตรงนี้
เก็บความรู้เก็บความรู้
ฝั่งซ้ายที่มันแบบมันดูแบบไอ้นี่เพราะว่ามันมีน้ำอ่ะมันกินน้ำไปครึ่งหนึ่งฮะ
คนที่นำฝอยทองคือท้าวทองหยิบ เป็นภรรยาของไตตินฟอนคอน
มันกินน้ำไปเยอะมาก
เป็นคนที่เริ่มทำขนมไทยเป็นคนแรก
ถ้าวงไปหอนาฬิกา
เขาที่เป็น
CGG เนี่ยต้อง move
นั่นแหละใช่ไหม
นั่นแหละเดี๋ยวคุณจะไป product อีกแล้ววันนี้
ต้อง move ซ้ายอ่ะซึ่งลำบากมากครับ
ไม่ เข้า product ไม่เข้า product
มันแบบมันโล่งมากเลยนะ
เยี่ยมเยี่ยม
move ขวาก็โพชิโนะ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับผมหมายถึง
คนเยอะนะครับ
ดู
ภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้
วงตรงนี้ก่อนคุณต้าดูชายโฟอยู่นะคนเดียวเลยดี
ถ้าไปซ้ายนะเราเล่นยากมาก
ผมบอกเลยนะ ตบซ้ายไปตรงนี้
นะครับ
ทำไมเป็นไง
ตบซ้ายไป
ดีดไหมดีดอ๋อตบ
ปึ๊บเรียบร้อย
สวยงามครับยังอยู่ในวง
ขวา
ครับผม
อ๋อคุณจะบอกว่ามันจะตบตรงข้ามใช่ปะ
นี่ฮะ ถึงได้บอกว่าอ่านวงมาแล้วหรือเปล่าสำหรับแบบ
ไม่ใช่ <laughs> คิดว่า
อ๋อ
e-vote FW
จะตบซ้าย
ผมเข้าใจแล้วคือพอมันวงกว้างๆพอคุณตบวงไปทางซ้ายมันเลยไปทางขวา
อย่างเงี้ย นะครับคือเหมือนแบบมาอยู่แล้วเหมือนมั่นใจใน position น่ะ
ใช่ไหม
นะครับแล้ววงสวยไม่ก็อาจจะเล่นบ่อยจนแบบจำวงได้อะไรประมาณนี้ฮะ
คุณพยายามแก้ผมอยู่นะตรงนี้ ผมก็เลยบอกว่าถ้ามันตบซ้ายมันสนุกเหมือนกันเพราะทุกทีมต้องวิ่งอัดเข้าไปกลายเป็นว่า
ครับ
เอาครับคุณผู้ชมครับวงจบโพชิโนะขอบคุณ10 ดวงจากราชาคิวครับผม
ตบขวาตรงนี้ ดูกันไปเพลินๆยาวๆแล้วไม่น่าจะยิงกันตรงนี้แล้วครับผม position ดีกันทุกทีมครับ
มีใครให้มากกว่า 1,000 ดาวไหมฮะ
ครับตอนนี้ตบมาอยู่ในบริเวณเกาะหลักเลยนะ
นะผมนะตอนนี้บังท้อนะฮะลูกพี่บังเรา
หลายๆทีมน่าจะต้องขยับเข้าวงเหมือนกันอีวอสตรงนี้ครับด้วยความกดดันที่จริงๆวันนี้เขาต้องเก็บ
พันดวงอยู่นะครับ
60-70 แต้มด้วย
ครับ
ไม่งั้นมันมีโอกาสจะไม่ทันนะครับแต่จริงๆเลี้ยงตัวเองให้อยู่อันดับ2ก็ไม่แย่คือตอนนี้โอกาสเข้ารอบเนี่ย KOG EVOS ผมถือว่าค่อนข้างสดใส
ครับผมโหแล้วซาซ่าอยู่ขวามือครับคุณผู้ชม
เอาจริงตรงนี้เนี่ย มันประมาณ 70% แล้วแหละถ้าเราดู
ครับผม
เฮ้ย
กันจากเนื้อผ้าต่างๆมาตรฐานการเล่นของแก
แสดงว่าเขามูฟแบบไปฝั่งนู้นไปฝั่งเคปทาวมานี่นะเนี่ย
มันคงไม่มีอะไรอยู่ๆก็ดึงฟอร์มแกร่วงลงไปจนตกแบบ
เอาว่าเอาว่า
ถึงที่ 13 แล้วแบบทีมอื่นก็คงไม่บู๊ขึ้นมาจนแซงแกได้ในเวลาอันสั้นหรอกครับ
ครับผม
ซาซาท็อปซีเครตเจ็บวงอยู่ครับทางด้านข้างๆเขามี CGGG แล้วไมเซ็ตเมื่อสักครู่ไปเหลือคนเดียวตอนไหน
JL ช่วงหลังก็เงียบๆเหมือนกันนะ
ใช่
เอาจริงคือก็ พาตัวเองมาอยู่โซนกลางตารางของแต่ละเกมได้แหละก็ติดทัก top 6 top 5 อ่ะ
วงเล่นยากอ่ะวง
ครับ
ติดได้แต่ว่า
ยากมาก
ฟอร์มไม่ว้าวเหมือนวันแรกที่เปิดมาเลย
เราอาจจะต้อง move เข้าโพชินกในวงต่อไปแล้วซาซ่าได้ลักกี้ครับผมเอาครับเฮ้ยซาซ่าลักกี้ได้โดนบูครับผมนะจากทางด้านของ
แต่ว่าตอนนี้เขายังรั้งอันดับ 5 ของตารางคะแนนอยู่นะแล้วซาซ่าฟอกเอ็นไปเก็บมาลักกี้ตรงนี้เคลียร์จัสบูไปแล้วตัวบูตรงนี้หายไปเสียชีวิตเลยครับดาเลพยายามยิงระยะไกลอยู่ไมเซ็ตเขาส่งสเกลมาไกล
ไมเซ็ตครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับ5 kill ครับเพิ่งเก็บปิ่นโตเกมมิ่งมานะฮะ ความมั่นใจนี่คือเต็มร้อยครับผมนะสำหรับซาซ่าท็อปซีเครตครับ
ไกลแล้วเสียแบบนี้จัดตีนทางด้านหลังตรงนี้เนี่ย
เอาละครับผมนะซาซ่ากลายเป็นทีมที่แบบ
กีทาจะเล่นยังไง
top kill leader ครับ
คือไม่ชัวร์เหมือนกันว่าทำไมถึงออกมาเล่นตรงนี้ทั้งที่ตัวเองอยู่ในวง
ลูกไฟขึ้นหัวเรียบร้อยนะครับเกมนี้เกมแรกครับ
เห็นครับดาเลตรงนี้ซัดเข้าไป1 เมตร
ผมบอกเลยตรงนี้
โอ้โห
น้าสั่นน้าสั่นครับผม
อันนี้คือเต็มหน้าแข้งเลยนะครับผมยิงเต็มอกเต็มลักเลยครับจังหวะนี้
เอาครับวงกำลังจะบีบครับผมคุณผู้ชมครับ ต้องดูครับผมนะ
ผมบอกเลยว่าสต็อปตอนนี้ก็เอาไม่อยู่แล้วเพื่อนก็ลูฟี่มาอีกหนึ่งน็อกดาวน์ลงไปตรงนี้แกดันขึ้นมาแล้ว MS
แล้วซาซ่าสต็อปน็อกลูฟี่ครับ เอาครับผมจะทำยังไงสำหรับไมเซ็ตเหลือ 2คนสุดท้ายตรงนี้ครับนี่ฮะแกอ้อมขึ้นมายิงครับสำหรับส
โอ้โหแล้ว2 คนอย่างนี้ครับยังไงก็โดนลือครับคนจีนแน่นอน
ใช่ครับเพราะว่าบ้านลกเขาชอบลือนะ
ต็อปครับ
ครับผม
ซาซ่านี่หาจังหวะอ้อมได้ดีเพราะเอ็นนี่เดินเข้ามาเล่นตรงนี้แล้วบีบให้ทางด้านของไมเซ็ตถอยออกไปได้ไกลพอสมควรเลย
โอ้โห เล่นดีนะวันนี้ซาซ่าครับ6 kill ไปแล้วครับ ใครแตกที่แรกครับ
เข้าไปเคลี อีธานตรงนี้ก่อนนะซาซาท็อปซิเครตครับตอนนี้ไม่กลัวใครแล้วแล้วก็เช็ค kill feed แล้วรู้ว่าเขาน็อกไป 2คน
เดี๋ยวนะฮะ ตรงนี้ก่อนนะผมจัสตินโดนยิงครับผมนะไมเซเหลือ 2 คนครับ
คิวไป2คนแล้วเล่นได้แล้วดาเลนเก็บจัสตินไปอีกหนึ่ง
เราไม่รอดครับดาเลนครับผมนะเป็น AW ครับผมนะน็อกไปแล้วปักไอวอลเหมือนจะชุบได้ครับ
เหลือ 15คนนี้คืออีธานนะ อีธานจะสามารถออกมาช่วยจัสตินได้ไหมตรงนี้ยังชุบได้อยู่ชุบข้างกำแพงนะอีธาน
แต่ยังอยู่ในวงครับผมนะสำหรับซาซ่าท็อปซีเขตวงต่อไปอาจจะเล่นยาก
แต่ยังไงลำบากแน่นอนครับซาซ่านี่ล่าสุดที่บรรยายมานี่ก็ถือว่าแกเป็นอีกหนึ่งทีมที่คิวเยอะแต่อันดับยังไม่ได้ว่า
นะครับผม ครับ
แจ่มแมวเท่าไหร่
ครับแต่แกสามารถแย่งบวกไฟลุกจาก CGGG ไปได้
ทีมที่ออกไปเราเคลียร์อะไรนะเราเคลียร์ NGX ครับผม
ได้เหมือนกันตรงนี้ครับเปิดมาหลายๆทีมช่วงต้นเกมเดี๋ยวนี้นี่เริ่มที่จะปะทะกันบ่อย
NGX ครับ เราเคลียร์ NGX ไป แล้วก็ปิดตัวเกมนี้จบ
โอ้ยโมโม
ขึ้นแล้วโอ้โหโมโม่บอก
ไปแล้วดีครับผมนะโมโม่ครับสไนยิงจัสตินในบ้านเขียวฮะ
เดี๋ยวพี่เคลียร์เองน้องแล้วต้องจะตินอะไรโอ้
แล้วเมื่อสักครู่คือกระสุนน่าจะประมาณนัดหรือ 2 นัดแค่นั้นครับผมได้ยินนัดเดียว
นี่ครับแก สไนแกคมขึ้นเยอะมากเหมือนแบบยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจสำหรับโมโม่ครับ
เข้ามาแล้วลงไปนอนคุกเข่าก่อนเลยครับอ้อนวอนเธออย่าไปฮะทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดไข่เธอเอาไว้ครับ
คือบอกได้เลยว่ามั่นใจมากๆในการเล่น snipe ครับ อาทิตย์แรกนี่คือแบบยังเฉยๆนะยังดูบอล
จัสตินบอกตรงนี้นี่โอ้เจ็บไม่พอต้องนั่งฟังเพลงอะไรก็ไม่รู้
ดูฟอร์มมันแบบเหมือนจะยังแบบปรับจูนกันไม่ได้อะไรเงี้ยตำแหน่งอะไรยังยืนไม่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่อ่ะปวดไปหมดแล้ว เพิ่งลุกมาล่วงไปอีกรอบหนึ่งเข่าเข่านี่ถลอกหมดแล้วนะ
แต่ตั้งแต่อาทิตย์ ที่2 มาครับผมนะเต็มทั้งอาทิตย์เลยนะคือฟอร์มดีมาก
ไม่ได้ปวดเพราะโดนยิงนะปวดฟังเพลง
ปวดหัวตรงนี้
นะสำหรับโมโม่ snipe คือฟอร์มดีจัดอะ
FW ตอนนี้อยู่อันดับ 19 นะแต่ว่าเป็นทีมที่เคยได้ Booyah มาครั้งหนึ่งคือเกมไหนที่ฟอร์มเขาดีอ่ะหยุดไม่อยู่แล้วลักกี้ไปหนึ่งฮะโดนนั้นเอาเด็ดบูตามมาเล่นตรงนี้ครับแล้วลักกี้เสียเลย
ก่อนหน้านี้วัน2 วันก็คือแบบ ฟอร์มดีอยู่อะแต่นี่คือมันดีมากอะทุกคน แล้วตรงนี้ผมเดดบูน็อกลักกี้แล้วเก็บงานเอาครับผมซาซ่าโดนเก็บฮะ
ลักกี้คือคนที่ไปอ้อม ลักกี้คือคนที่ไปอ้อมเพื่อจะปิดหน้าไมค์เซตแล้วช้าเลยจัสตินเก็บทางด้านสต็อปได้ด้วยปาระเบิดแกเนตสวนกลับมาเก็บทางด้านสต็อปได้แต่ว่าดาเล
เดดบู 4 kill ครับผมนะ เอาครับผมนะซาซ่ากำลังจะไปชาร์จแล้วจัสตินได้ระเบิด stop ตรงนี้ครับผมนะ
นสกัดตรงนี้เคลียร์ไอ้บอลไหม
สวยเลยครับซาซ่าจาก 4 เหลือ 2 คนครับผมนะ
เคลียร์อยู่ตรงนี้เคลียร์อยู่จัสตินโดนยิงสองฝั่งด้วย ระยะเวลาที่จะรอดขึ้นอยู่กับความสามารถเขาอย่างเดียวฮะจัสตินอีธาน
โอ้โหทีมพี่ทีมน้องช่วยกันยิงฮะตอนนี้ฮะ
ผมบอกเลยว่าจัสตินตรงนี้นะ
CGG ก็ช่วยยิงครับผมแล้วนี่ครับผมซาซ่าครับฟ็อกเอ็นโดนยิงเรา
น่า จะมอบแล้วครับผมแล้วโอ้โห
อุ้ยแล้ว
น็อกครับผมสไลโมโม่อีกแล้วครับ
โมโม่อีกแล้วครับตรงนี้เอาไม่อยู่แล้วผู้ชายคนนี้แล้วเก็บไปอีกหนึ่งโดยโมโม่
แล้วเก็บงานเรียบร้อยครับผม CGG 6 kill ฮะ
เอาแล้วนะข้างๆก็มี FW แล้ววงบีบมาแล้วยังอยู่ในวงด้วย
เอาครับผม
CG เอาเรื่องจัดครับผมบอกเลยตรงนี้
โอ้โห
คือกลายเป็นว่าคนที่ไปปิดล้อมเขาอะ
ถือว่าเปิดได้ดีมากๆครับผมนะชัยสี่มีเกี้ยวผมนะตรงนี้เจอด้านของเซเบียสปอร์ตครับสำหรับ
เสียหมดเลยนะเพราะโดน CGGG ยิงตายหมด
และ
เพนซิลฮะ
เลยครับ
ระเบิดเข้ามาตรงนี้โถมทุกอย่างใส่ป้อมปราการอันนี้ครับผมไอ้วงไอ้วอลนี่กลางให้หมดครับผมเซเว่นสปอร์ต
โอ้โหแล้วมาอยู่ขอบวงตรงนี้ครับ จะดีหรือเปล่าครับผมถ้าเคลียร์กันไม่เสร็จ 20 วิวงบีบนะฮะตรงนี้นะ
โอ้ผมบอกเลยนะตรงนี้นี่ PC
position ไม่ดีทั้ง 2 ทีมฮะ
แกยัดทุกอย่างนะ
แล้วก็
position ไม่ดีทั้ง2 ทีมครับผมนะตอนนี้ฮะ
เดี๋ยวก่อนสวรรค์มันมี ice wall เยอะขนาดนี้หรออันนี้คือกลางกันแบบเป็นโชว์รูมเลยอ่ะ
แล้วนี่ครับผมนะฮิวก็อตครับผมนะ
อังกี้
ครับผม
ยิงไปแล้ว
ไปเก็บมา
ใช่
เรียบร้อยครับผมนะ
ได้หนึ่งคนแล้วดูภาพมุมสูงตรงนี้เข้ามาปีนบริเวณ
ว่าเป็นฮังกรี้ของ
ice wall ที่บังไว้เหมือนกันทางด้านซ้ายมี PC Already ดูจากมุมมองเซเวียนะทางด้านขวามีซาซาท็อปที่เควดดาเลนเหลือคนเดียว
ขอโทษครับเป็นฮังกรี้จาก JL นะฮะ คือข้างบนอ่ะ JL ดักเว้ยแล้วซ้าย
ไปหมดเลย
PC ขวาจะเป็นเซเวีย
ผมบอกเลยว่า PC ถึงกับต้องถอยนะเมื่อกี้กูมาสี่
ซึ่ง 3ทีมเนี่ย position ไม่ดีเลยนะ
กลางไอ้วอลขนาดนี้บอกแล้วก็รอดไปเถอะก็
ครับถ้าวงบีบนี่คือเล่นยากมากแต่ละทีมนะ
ปวดมือเหมือนกันปาระเบิดตรงนี้แล้ว
แล้วนี่ครับวงบีบแล้วฮะ
มาแล้วครับผมอาราชาตรงนี้ครับ
โอ้แต่เล่นนอกวงฮะตรงนี้
วง 3 อาจจะไม่เจ็บมากแต่ถ้าไม่มีเลือด
โอ้ไม่ใช่ปูแต่ก็อาราชาแล้วตรงนี้
ใช่ครับเป็นทวีปเป็นเมืองเป็นจังหวัดนึงอะอะไรสักอย่าง
ก็ตายนะฮะแล้วนี่ครับ JL ดักอยู่ด้านบนนะฮะ แกดักเอาคิวนะสำหรับ JL ครับผม
ก็
ครับผมไปเกาะ
ออกแนวตัดลำคาญ
เอาละครับชัย4มี
เป็นเกาะแหละ
แต่เอาอยู่ทางด้านหน้านะ
เกียวตรงนี้ครับผมนะพันยามก่อนเลือดเหลือแค่ 2 ยังไงก็ไม่พอ
PC ตรงนี้เสียเปรียบนะเขาอยู่ในวงแล้วนะครับ
ใช่
ไม่พอแน่นอนสำหรับการเข้าวงพี่จันบอกเลยครับ
ต้องวิ่งเข้าวงทนความเจ็บปวดไปด้วยแล้วก็พันยาไปด้วย
ไม่พอแน่นอนครับ
JL ไม่ใช่ทีมที่จะปราณีขนาดนั้นฮะปอนก็ตรงนี้เสียไปครับน็อกดาวน์เพโซไปก่อน
แล้วปอนก๊อตครับผมนะน็อกเพโซนครับผมนะไม่ไหวครับตรงนี้
ไม่มอบคิวให้กับใครทั้งสิ้นครับต่อให้น้องฉันต้องน้องด้วยน้ำมือตัวเองครับผมก็
เอาครับคุณผู้ชมครับ 3ทีมต้องเข้า
ครับผม
จับไปครับโฟมตรงนี้เจ็บเหลือเกิน
วง 3ทีมครับผม
แล้ว JL วิ่งเข้ามาตรงนี้ครับรอรับสบายๆครับคือแกก็พร้อมที่จะเช็คหลังอยู่ตลอดเวลาด้วยครับแล้ววิ่งเข้ามาอย่างนี้
แล้ว JL เลือกที่จะเข้ามาก่อนแค่นั้นเองครับแล้ว JL จะดักหรือเปล่าครับเพชรอี นี่ครับยังไม่ได้อยู่ในวงนะเจ้าตัวแต่เจ้าตัวเลือกที่จะดักครับแล้วเพนซิลครับผมนะออสการ์โดนน็อกตรงนี้แล้วซาซ่าทำสเกตจบอันดับที่
JL ยังไงซิแล้วอลาสก้าไปได้ตัวของเซเวียออสการ์ก่อนบอกไหนๆก็จะตายแล้วขอสักศพหนึ่งแล้วกันตรงนี้
10 ไปฮะ
เป็นการเล่นนอก play zone ครับแล้วตัดทิ้งไปเลยครับเซเวียจบไปอันดับที่10
เอาครับผม 9 ทีมตรงนี้แล้วอีโวตเดอะครูดมาแล้วครับ
เดอะครูไปเคาะชายโฟมาเดอะครูอยู่ไหนฮะ อีวอสอยู่ไหนครับนี่เขาเล่นกันอยู่นอกวงเดอะครูเข้ามาตัดเฉยเลยทางด้านของชายสี่ตรงนี้เสียไปก่อนนะน็อกดาวน์แล้วเสียชีวิตไปเลยครับ
โอ้โหเหมือนอีโวตจะดักเหมือนกันครับผม CGG 6 kill ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับแล้วน็อกเพโซนสลับทางด้านของ PC ครับผมนะ
CG ยังอยู่ครบตรงนี้ครับตัว play zone กันเป็นเบื่อผมบอกเลยตรงนี้แล้ววงโหดูบีบดูวงมันบีบสิคุณแล้วโจ้นะไปจัมกอตอีกหนึ่ง
โอ้โหแล้วเราอยู่ในวงนะถ้าเราไม่รีบตรงนี้เล่นได้ครับผมนะเนินเราเล่นได้แต่จะเสียเปรียบ
แสดงว่าดักอยู่ในวงแล้ว JL วิ่งเข้าไปปะทะครับจังหวะนี้เขาน่าจะอยู่ในวงตั้งแต่เริ่ม
นะเพราะว่าข้างบนมันจะเป็น high ground ครับ
แล้วเส้นทางไหนที่วิ่งเข้ามาเข้าวงเขาเนี่ยเข้าทางปืนหมดครับ
ตรงเจิดซ่าคิวเนี่ยจะได้เปรียบนะครับถ้าวัดกันจริงๆนะ
โอ้โหมาตรงนี้
นี่ไง
ต้องดูครับแต่เรายังอยู่ในวงครับถ้าไม่รีบนะมีโอกาสติด top เกมนี้
ผมบอกแล้วว่าอย่าตบขวามา เนี่ยดูดิแต่ละบ้านนี่คือแบบ
นะครับเพราะว่าถ้าเราจะ move ขวามันเหลือแค่2 คนสำหรับ Mindset move ซ้ายเราก็ต้องงัด
นี่เซ็นเอกสารแล้วใบเขต ใบอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
ซื้อไว้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวต้องดูว่าจะ
ซื้อไว้แล้วตรงนี้
move ยังไงสำหรับ CGG ฮะ
อันนี้คือดาวแล้ว กู้แล้วผ่อนแล้วหมดแล้วด้วย
ครับผมหมาย
ครับ
ครับ
ถึงแบบว่าหนี้หมดแล้ว
ถูกต้องบ้านไปหมดแล้วขายไปก่อน
ครับผม
ครับผม
ส่งเร็วซะด้วยแล้วดู
เราเอาทางด้านของซีเบียจบอันดับที่ 8 ครับ
เก็บหมดเลยทางด้านของเบคอนไทม์นี้เก็บแท็กเกอร์มาทางด้านของฟุกเทสตามไปเก็บทางด้านเพชรอีมาเหมือนกันภาพตัดไปที่โมโม่
โดนพอสเบคอนไทม์เก็บไปครับผม SW ได้เพชรอีมา 1 kill ฮะ
โมโม่รอเล่นกับไมเซ็ตอยู่แล้วเห็นโจนาไวๆตัวนิกกี้กลางโคโนเข้ามาดูตรงนี้ก่อนเลยรอจังหวะจะซัดเข้าไปเอเล M79 ย้อยๆไปแต่ว่ามันไม่ถึงอะไรเลยอีทานได้ไปเก็บไฮกี้มาได้อยู่แต่คิวฟี
โอ้เอาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับ M79 ย้อยๆไปไม่โดนครับ แล้วข้างในย้อยๆไปจังหวะนี้ยิงไม่โดนเขาวิ่งไปแล้วครับ
รอเลยอีกหนึ่งช่องจ่อเข้าไปไม่ได้อะไรแล้วเหลือเม็ดเดียว M79
โอ้โหไม่คุ้มครับจังหวะนี้ผมได้ M79 ฮะ 2นัด
หยอดไปไม่ได้อะไรเหมือนเดิมเกลี้ยงเก่งกระบอก
ครับผมตรงนี้ครับอีธานบอกทิ้งละกลับไปใช้ลูกซองดีกว่าตรงนี้
ฟรีๆไปครับ ข้างในมี e-vote ครับผมนะป๊อปเบคอนไทม์
เปลี่ยนดีกว่า
ตรงนี้นะบอกแล้วว่าไม่ไหวจริงแล้วจัมก๊อตโดนเพโซไปอีกหนึ่งครับผมแล้วเด็ดบูตรงนี้ไปได้จัมก๊อตมาเรียบร้อย
กำลังจะชาร์จกับ e-vote e-sport ครับผม JL น็อกเพโซนไปแล้วเดดบูไป steal kill JL มาได้ครับ
อย่าให้ได้น็อกขึ้นตัวคิวปิดขึ้นมาผมพร้อมสตรีมคุณเสมอตายยังไม่เกี่ยวตรงนี้แล้วบาลอนได้โมโม่ไปหนึ่ง
โอ้โหเดดบูครับ ลูกพี่เดชเดอะแบกครับผมวันนี้เราโมโม่โดนบารอนครับผมนะจากเจอซ่าคิวแสดงว่าเรา move ใส่เจอซ่าคิวครับเรา
เข้าหัวไปตรงนี้แล้วซ้ำไปเลยครับตัวบาลอน
CGGG ไม่รู้ไปล้างอยู่นานไปหรือเปล่าตอนนี้โดนบูเลยครับแล้วทางด้านนี้ฟุกทางด้านทีเอชไปเก็บอีทามาเหมือนกันเอเรยิงไกลๆเบคอนไทม์ได้แค่2 คิวเท่านั้นยังไม่เลือกปะทะกับใครครับ
โมโม่ครับผมนะโดนครับผมนะซ้ำงานโดยบารอน 18 ครับ เรา move ชนกับทางด้านของเจอซ่าคิวครับผมนะตอนนี้เราเสียเปรียบฮะ
แล้วเบคอนตรงนี้ครับเห็นหลังไวๆมาขอสะบัดสักทีนึงระเบิดเข้ามาก็ยังไม่โดนใครครับผมแล้วเอา
ครับผมนะตรงนี้ครับผมนะ 7 ทีมครับลุ้นติด top 5 สำหรับ CGG ครับ แล้วตรงนี้มา
เจ็บเจ็บเจ็บ
มาดูตรงไหนแล้วเค
ขวามือโดนยิง
เจ็บเจ็บ
วินบอกโอ้โหเพื่อนประสาทสัมผัสตรงหลังมันชาไปหมดแล้วไม่รู้สึกอะไรสักอย่าง
ฟรีตรงนี้เหมือนจะไม่เห็นเป็นลัมโบ้ที่ยิงแต่ไม่ตายครับ ครับผมเดอะเกตได้ทางด้านของเควินแล้ว JL จบอันดับที่
เดอะเกตได้ตัวของเควินไปเก็บนั่นเองครับผมแล้วชาล็อตได้มาอีกหนึ่งจากนิกกี้นั่นเองแล้วกลางโคโนก็เล่นอย่างนี้เหลือรีเทิร์นคนเดียวครับผมเขาเคย comeback มาแล้วแต่ตานี้เอาไม่ไหวครับโดนไปอีกหนึ่งนะเพื่อน
7 เหลือ 6 ทีมครับผม มีลุ้นที่จะติด top 5 แล้วป๊อปเป็นคอนไทม์เหลือแค่รีเทิร์นคนสุดท้ายรีเทิร์นไม่ไหวจบอันดับ 6 เราติด top 5 สำหรับ CGG ครับ
โดนอีโวตล้างครับ
ไปทางด้านของ EVOS Esports เก็บและชุบกันมาได้ครับตรงนี้ครับผมนะ CGG ครับ
คือไปโฟกัสนอกหน้าต่างตรงนั้นแต่ว่าโดนบีฟ้าตอนนี้เหลือ 5 ทีมครับท่านผู้ชม
ครับผมนะ7 kill ตรงนี้จะเพียงพอหรือเปล่าแล้วฮาร์ดี้ครับผมนะยิงทางด้านของ
เหลือ 5ทีมและจำนวน 17 คนนี่คือตัวเลขที่ไม่ธรรมดามี M79 ย้อยมานิดนึงทางด้านบาลอนรูดฮาร์ดี้ใกล้จะล่วงแล้วแต่ว่าตัวเองน้องลงไปเองครับ
บารอนครับแล้วโดนสวนไปจังหวะนี้ครับแล้วน็อกคืนจากฮิวก็อตครับ
โดนเก็บตรงนี้ไปทางด้านอยู่ก็ปาระเบิดเข้ามาใส่
ระเบิดสวยๆครับผมนะทางด้านของฮิวก็อตไม่ไหวโดน
damage ตรงนี้ได้ครับเหลือโรบินคนเดียว UAV deploy ด้วย
trade kill ครับโร บินแกยิงยับเหมือนกันครับผมสไนจังหวะนี้ยิงไม่โดนสำหรับเดดบูครับแล้วฮาร์ดี้น็อกโรบินได้คืนเหมือนกันครับ
เด็ดบูสะบัดเข้ามาไอวอลหายขออีกเม็ดได้ไหม ขออีกเม็ดนึงแล้วมีคนตามไปเล่นเป็นฮาร์ดี้เพื่อร่วมทีมกับ CGGG
CGG เหลือ
ไม่แน่เหมือนกันนะคุณนะช็อตนี้นะผมบอกเลยว่าตัดมาอีกทีนึงได้แชมป์
2 คนครับผมนะฮาร์ดี้และเดดบูครับแต่ทางด้านของบาหูแล้วตรงนี้บารอน 18แก
อุ้ยเจ็บ ฮาร์ดี้ล็อกไปก่อน
โอ้โห
ยิงอีกแล้วครับ
บาลอนแกรู้ตรงนี้มาแต่ทางด้านของ AK ครับแล้วตัวนั้นเดี๋ยวบูรอเล่นอยู่แล้วไปมุมเปิดแบบนั้นครับ
โอ้โหบารอนแกเก็บเราไป 3ครับผมนะสำหรับเจอซ่าคิวเราเหลือคนสุดท้ายครับผมเดดบูไม่น่า
CGGG เลือกที่จะไม่ชุบเพื่อนเลือกที่จะ
นี้โอ้รัวแล้วเกิน
เดดบูครับลากมาถึงที่ 5 ครับผม CGT จบไปครับ
ครับผมเดอะคุยครับไปเก็บฮุกทีเอสได้แล้วนี่ครับอาร์มโดนไปอีกหนึ่ง อีโวครับยิงสะบัดเข้ามาตรงนี้ไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันมีบ้านคุ้มกันอ่ะก็ใส่ซะตรงนี้เพื่อน
โอ้ บารอน 18 ครับน็อกเราไปถึง 3 คนครับ
คือพอคุณพูดขึ้นมา โจนะไปเก็บมาทีเอสมาได้ sniper ตรงนี้ด้วยครับซีซั่นนี้โจนะ sniper เด่นมากๆด้วย
เสียดายมากครับผมนะคนคนเดียวครับผมนะแล้วโอเอซิสยังเหลืออยู่สำหรับเจอซ่าคิวฮะ
แน่นอนหลังจากเปลี่ยนตำแหน่งตัวเองตรงนี้
บาบาส
แต่ถือว่าดีถือว่าดีครับผมนะแล้วตรงนี้ครับ e v o ครับมาเกมแรกก็จะ
ครับผมตรงนี้ครับผมบอกเลยเหลือแต่ลูกแล้วครับบาสตรงนี้ครับ โอ้
อุ้ยแต่วอลไว้
แชมป์เลยแหละฮะ
โหห่วงนี่ไปหมดแล้วเพื่อนไม่เหลือแล้วครับผมตรงนี้
อะไรครับเนี่ย 4คนครบจาก e v o e-sport 6 kill ตรงนี้ครับผม
แล้วโดนลุมกันแบบนี้ครับผมบอกเลยบาสนี่ต้องยอมแล้วชาปนกิจเลยเพื่อนอ๋อเรียบร้อยเหลือแต่เท่าแล้ว
แล้วยังไง FW ไม่ไหวครับผมนะโจนะเก็บไปเหลือ
แต่ยังจบที่ 3และ e v o ไม่แน่ว่าเป้าหมาย 70 50 คะแนนเขาอาจจะทำได้ก็ได้แลมโบ้เข้าไปรูตรงนี้ก่อนครับกลางโคโนไว้จากนั้นเป็นมีการยื้อเวลาไปตอนนั้นอีโรสแลมโบ้เข้าไปแต่โดนสวนกลับมาก่อนแต่ว่ายังเก็บได้ครับ
top 3 ครับผมนะ e v o e-sport โคตรได้เปรียบ และตรงนี้คนสุดท้ายของ Oasis ครับผม ตรงนี้แลมโบ้วิ่งเข้ามาช้าทางด้านของเจอซากิโร่น็อกได้หนึ่งแต่ไม่ไหวครับ e v o e-sport แชมป์ครับ
ยังเก็บได้แล้วจบนะอีโวจังหวะที่เข้าบ้านไปคือจังหวะสุดท้ายให้คนวิ่งเข้ามาล่อครับน็อกดาวน์ลงไปก็จริงแต่ว่ามีคนตามมาซ้อนและเคลียร์
8 kill จาก e v o e-sport MVP เป็น The Get หรือ Get Blue ครับผม
kill ตรงนั้นคว้าอันดับหนึ่งพร้อมอีกประมาณ8 kill ครับท่านผู้ชม
สุดยอดครับ
คุณเดอะเกตนะ
เดอะเกต
MVP นะ
สองคู่หูตะลุยนรก
โอ้โหเกมแรกก็เดือดแล้วครับคุณผู้ชม
เดอะเกตกับโจนะ
คือจังหวะเมื่อกี้พี่ทันมองว่าเดดบูทำดีที่สุดแล้วจริงๆนะ คือจะสุดกว่านี้คือไม่ได้ครับผมนะต้องชมบารอนที่แกคมมาก นะครับต้องชมจริงๆว่าแกน็อกเราได้เยอะมากครับผมนะแกโดนระเบิดของหิวก๊อตแล้วอ่ะแต่เพื่อนรีบไปชุบก่อนเลย นะครับแสดงว่าตัวนี้ตัวหลักนะเนี่ยบารอนเนี่ยนะผมนะก็ทำการชุบมาแล้วก็มายิงน็อกเขาอีกนะครับผมนะทำให้เราโดนตัดไปแล้วก็จังหวะ 3-1 เนี่ยเดดบูททำได้ดีแล้วนะผมนะน็อกบารอนได้แล้วครับผมนะน็อกอีกคนนะผมนะคุณผู้ชมครับแต่ไม่ไหวครับเจอซักคิวมีทางด้านมีถึง3คนตรงนั้นเนาะคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรครับผมนะเกมแรกครับผมนะเราติด top 5อันที่จริงครับผมนะการติด top 5แบบให้ได้ทุกเกมเนี่ย นะครับคะแนนเราเยอะนะ ถ้าพูดถึงการเข้ารอบของ grand final แค่ top 5 top 5 top 5ไม่ต้องแชมป์ก็ได้ top 5ไปเรื่อยๆเนี่ยเข้ารอบแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับสำหรับ CGT และวันนี้แน่นอนเราขึ้นที่3นะครับยังไงก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วครับผมนะจังหวะแรกก็สวยครับสำหรับการเก็บ New Gen X New Gen X นะผมนะของ CGT ก็ถือว่าทำดีมากๆนะครับ